สองฝั่งทดสอบไม่เหมือนกัน ซูมผิวให้ดูแบบใกล้ๆให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองว่ามันปังหรือไม่ปังค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เรามาตามคำขอร้องของหลายๆ คนที่อยากให้เรามารีวิว รองพื้นตัวดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่นั่นก็คือรองพื้น JOVINA ซึ่งวันนี้อยากจะบอกตั้งแต่ต้นคลิปค่ะว่าเมย์จะทำการรีวิวและทดสอบให้ดูทั้งวัน และจะใช้ทั้งหมด 2 แบบ แต่ 2 แบบนั้นจะเป็นยังไงบ้าง และจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่ใช้งานแตกต่างกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลยในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะรีวิวในวันนี้ก่อนนั่นก็คือรองพื้นจาก JOVINA เมย์ซื้อมาทั้งหมด 2 สีนะคะ อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงในเรื่องของการสั่งซื้อค่อนข้างสั่งซื้อยากในช่วงแรกค่ะ เนื่องจากอาจจะเป็นช่วงแรกที่เขาจัดจำหน่าย แล้วก็มีเรื่องของโควิดต่างๆ มันก็เลยทำให้การขนส่งเอยการสั่งซื้อเอยก็เลยเป็นเรื่องค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน เมย์สั่งไปทางไลน์นะคะ จนวันนี้ก็นานมากแล้ว ทางไลน์ก็ยังไม่ได้มีการตอบใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนดูรีวิวนี้แล้วอยากได้รองพื้นจาก JOVINA บ้าง แนะนำให้ไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์จะดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ของถึงตรงไหนแล้ว แต่พอของจะมาส่งค่ะ เขาจะส่ง SMS มาที่มือถือเราทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ของกำลังจะถึงแล้วค่ะ ซึ่งอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ สีที่เมย์ซื้อมาค่ะมี 2 เบอร์ด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเบอร์ 2 แล้วก็เบอร์ 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแล้วก็ดูแพคเกจจิ้งคร่าวๆกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของกล่องผลิตภัณฑ์นะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเขียนชื่อรุ่นไว้ แล้วก็ชื่อผลิตภัณฑ์นั่นก็คือ JOVINA Cosmetic Airy Foundation for All Skin Type แล้วก็จะมีชื่อสี number 4 นะคะ อยู่ตัวเล็กๆข้างล่าง ด้านข้างก็จะมีช่องทางในการติดต่อ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะมีใช้ยังไงบ้าง แล้วก็เหมือนคำเคลมเหมือนคำบรรยายเกี่ยวกับรองพื้นตัวนี้นะคะ แล้วก็สารที่ผลิตต่างๆ หลังเปิดใช้แล้วนะคะ จะหมดอายุใน 12 เดือนค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมี ingredient ต่างๆ นั่นก็คือส่วนผสมที่อยู่ในรองพื้นตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นสายส่วนผสม ใครที่แพ้ง่าย แล้วรู้ว่าตัวเองแพ้ส่วนผสมไหนก็อย่าลืมเช็คก่อนใช้ด้วยนะคะ มาดูแพคเกจจิ้งตรงนี้กันนะคะสำหรับขวดของเขาจะเป็นขวดแก้ว ซึ่งสวยงามมากๆนะคะ ข้างหลังนะคะก็จะมีชื่อสีแล้วก็รายละเอียดนะคะในการใช้งานนั่นเองค่ะ ในเรื่องของคำเคลมแล้วก็สิ่งที่เมย์จะทดสอบในวันนี้นะคะ จะเป็นไปตามคำเคลมเมย์ยึดตามคลิปวิดีโอนะคะ ที่พี่ gamgy เจ้าของแบรนด์เป็นคนรีวิวไว้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะรีวิวนะคะ แล้วก็ทดสอบทีละจุดก็จะมีในเรื่องของว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ ใช้แล้วเนี่ยบางเบาจนเหมือนไม่ได้ทารองพื้น แต่สำหรับส่วนนี้ค่ะ ที่เราจะมาพิสูจน์กันก็จะเป็นในเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวของเมย์ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนในความชอบของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็สามารถปกปิดติดทน แล้วก็มีสารกันแดดอยู่ที่ SPF 50 PA 3 บวกด้วยกันแถมตัวนี้ค่ะเขาใส่บำรุงมาด้วย 2 ตัวนะคะ เท่ากับว่าใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะได้บำรุงหน้าไปในตัวด้วย ที่สำคัญค่ะคำเคลมตัวนี้ที่บอกเลยว่ามาแรง มากๆนั่นคือคุมมันซึมไวแล้วก็ติดทนทั้งวันแบบไม่มีคราบทั้งวันแน่นอน หลังการใช้งานค่ะ เนื้อรองพื้นตัวนี้อาจจะเป็นเนื้อ matte ก็จริง แต่พอใช้ไปแล้วค่ะ จะให้ผิว finish ที่ดูฉ่ำดูสวยสุขภาพดี หน้าไม่ matte จนรู้สึกเหมือนแบบหน้าแก่ประมาณนั้น และอีกนิดนึงนะคะที่พี่แก้มได้มีการพูดไว้ก็คือ หลังจากทาเสร็จแล้วค่ะ พอรองพื้นเขาเริ่มเซ็ตตัว พี่ gamgy ได้มีการเอากระดาษทิชชู่มาลองกดลงที่หน้า อย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอของพี่ gamgy ก็จะเห็นเลยว่าไม่มีรองพื้นติดสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองด้วยเช่นกันนะคะ และจุดสุดท้ายค่ะนั่นก็คือรองพื้นตัวนี้ไม่จำเป็นต้องลงแป้งทับได้ ถ้าเกิดหน้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีผิวมันนะคะนั่นทำให้การทดสอบในวันนี้ค่ะจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1 ฝั่งเมย์จะลงสกินแคร์ลงแป้งทับตามปกติค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งค่ะเมย์จะใช้แค่รองพื้น JOVINA ตัวเดียว โดยที่ไม่ลงสกินแคร์ไม่ลงกันแดด และไม่ลงแป้งทับ ในกรณีนี้ค่ะเมย์ค้นพบว่าเพื่อนๆหลายคนเลยไม่ใช่แค่คนรอบข้างของเมย์เป็นผิวแบบเดียวกับเมย์แต่ชอบใช้รองพื้นหรือ cushion เดี่ยวๆ โดยไม่ลงแป้งทับ แล้วก็ไม่ทาสกินแคร์ด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วเราจะมารีวิว2แบบในหน้าเดียวในวันนี้ไปพร้อมๆกันทดสอบทั้งวันแน่นอน เรามาดูผิวใกล้ๆก่อนที่เราจะไปลงรองพื้นแล้วก็สวอชรองพื้นให้ดูดีกว่าค่ะ นี่คือหน้าสดของเมย์นะคะ ซึ่งเราจะให้ดูผิวณตอนนี้นะคะ เมย์เป็นคนผิวผสมค่ะทุกคน ซึ่งหน้าจะมันช่วง T-zone ส่วนใหญ่จะมันแค่ตรงนี้ด้วยซ้ำนะคะ จมูกจะมันเป็นหลักเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีความแห้ง แล้วก็มีสิวที่เพิ่งปูดขึ้นมาอย่างนี้ด้วย เป็นรอยเต็มหน้าเลยนะคะ นี่เป็นรอยหมดเลย แล้วก็มีสิวตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็รอยนะคะ ซึ่งอยากจะบอกกันว่ารอยฝั่งนี้จะมากกว่าฝั่งนี้ แต่ว่าเราใช้รองพื้นตัวเดียวกันก็จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสวอชสีรองพื้นแล้วก็มาดูกันว่าสำหรับเมย์ที่ผิวคอ ผิวตัวขาวกว่าหน้าจะต้องใช้สีรองพื้นอะไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสวอชรองพื้นตัวนี้กันนะคะ โอเค ออกมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คือเบอร์ 02 นะคะ สีสวยมาก เนื้อดูเกลี่ยง่ายมากเลยทุกคน ต่อไปนะคะ นั่นคือเบอร์ 03 ค่ะ สำหรับเมย์กดนะคะ กดไม่ยากนะ รองพื้นก็ออกมาแล้ว โอ้ย อันนี้ด้วยตาของเมย์ เมย์รู้สึกว่า2สีแทบไม่ต่างกันเลย มันเหมือนจะไม่ต่างกันเลยทุกคน เดี๋ยวเมย์ลองมาสวอชข้างแก้มนะคะ แล้วก็ตรงกรอบหน้าให้ดูกันว่าเมย์ควรจะต้องเลือกสีไหนมากที่สุดค่ะ อันไหนจะโอเคกับผิวเมย์ที่สุด เวลาลองรองพื้นทดสอบสีนะคะ แนะนำให้ลองแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ดูว่าสีไหนที่มันเข้าทั้งหน้าแล้วก็เข้าทั้งตัวคอของเรามากที่สุดนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะสำหรับเบอร์ 02 คือหายไปกับผิวคอผิวตัวเมย์เลย หายไปแบบไม่มีสีกระโดดเลย เดี๋ยวมาดูเบอร์ 03 กัน พอทาที่หน้าชัดเจนมากขึ้นว่าสีเขาแตกต่างกันนะคะอ่ะให้ทุกคนดูนะคะ สีที่คอของเมย์คือตัวเมย์คอเมย์มันขาวกว่าหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่าให้มองแค่ส่วนหน้าไม่เกี่ยวกับคอเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเมย์จะต้องใช้เบอร์ 03 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามามองเรื่องของคอด้วยเนี่ยที่สีมันต้องเท่ากัน จะเห็นชัดว่าเมย์ต้องใช้ 02 นะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เบอร์ 02 ในการรีวิวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงรองพื้นจาก JOVINA กันเลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะเมย์จะลงเฉพาะรองพื้น JOVINA เท่านั้น โดยไม่ทาสกินแคร์ไม่ลงกันแดดและไม่ใช้แป้งทับค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 9:20 น.นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้รองพื้นกัน รองพื้นตัวนี้จากที่เมย์ดูรู้สึกว่าใช้แค่นิ้วมือก็สามารถเกลี่ยได้นะคะ ในเรื่องปริมาณการใช้ก็แล้วแต่แต่ละคนสะดวกเลย แต่แนะนำว่าอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ฟองน้ำที่เมย์ใช้วันนี้เป็นฟองน้ำของ Beauty Blender นะคะ เมย์รู้สึกว่ารองพื้นมันบางแบบบางมากๆจริง ๆ บางจนเรารู้สึกได้ว่ามันบางอะทุกคนอะจุดแรกเลยจากความรู้สึกของเมย์นะตอนนี้ เป็นไปตามคำเคลมจริง ๆ ค่ะ คือบางเบาจนรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทารองพื้นไว้ จุดนี้เป็นจริงนะคะสำหรับเมย์รู้สึกว่ามันบางเหมือนไม่ได้ทารองพื้นไม่ได้ทาอะไรลงที่ผิวจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือผิวสำหรับ layer แรกข้างแรกที่เราไม่ได้ทาสกินแคร์แล้วก็ไม่ได้ทำการทากันแดดไว้นะคะ คือเขาปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะ คือถามว่ากริบแบบไม่เห็นรอยเลยไหมพูดกันตามตรงว่าไม่นะคะ ก็ยังเห็นรอยอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นในกล้องเลย นี่คือผิวนะคะ ซึ่งเมย์รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบปกปิดแบบ full coverage เมย์รู้สึกว่ามันคือการปกปิดแบบ medium ค่ะ ปกปิดได้กลางๆประมาณ 60-70% อาจจะต้องใช้การบิวเพิ่มนะคะ ก็คือจะต้องทารองพื้นเพิ่มในจุดที่เราต้องการการปกปิดเพิ่มเติมนะคะเมย์แต้มรองพื้นมานิดนึงแล้วเดี๋ยวขอลองกดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็พอทาไปแล้วนะคะสำหรับหน้าถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงสกินแคร์ไว้ หน้าไม่ได้เป็นคนผิวแบบฉ่ำวาว ตั้งแต่แรกรองพื้นเป็นเนื้อ matte นะคะ ไม่ได้ให้ความฉ่ำวาวแต่อย่างใดทั้งสิ้น แค่รู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันเป็นเนื้อ matte แต่ไม่ทำให้ผิวมันแห้งจัดแค่นั้นเองค่ะ แต่ยังไงก็ทำให้รู้จุดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนผิวแห้ง ต่อให้คิดว่ารองพื้นตัวนี้มีสกินแคร์มาให้แล้ว มีสารบำรุงมาให้แล้ว แต่เพื่อนๆก็ควรที่จะต้องลงสกินแคร์ครีมบำรุงเพิ่มเติมตามปริมาณที่เพื่อนๆใช้ตามปกติ เพื่อให้คนผิวแห้งอะค่ะมาเป็นผิวแบบไม่ได้แห้งจัดเหมือนตอนแรกนะคะ แต่บอกเลยนะว่ารู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ขึ้นกล้องมากจริงๆ ในกล้องดูสวยมากมากๆเลย เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรามาทาสกินแคร์แล้วก็ลงแป้งทับกันดีกว่าค่ะ สกินแคร์ที่ใช้จะมีอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าสกินแคร์ที่ใช้และปริมาณที่ใช้แตกต่างกันในแต่ละบุคคล ก็จะทำให้ประสิทธิภาพสิ่งที่เรากำลังจะทดสอบในวันนี้ แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกันค่ะ สกินแคร์ตัวแรกที่จะใช้นะคะ เป็นน้ำตบเห็ดจาก Origins ค่ะเมย์จะใช้กับสำลีนะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้เป็น Aesop Parsley Seed ใช้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งน้อยมาก สำหรับกันแดดนะคะ เมย์จะใช้เป็น CA True White เมย์ทาสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อย เมย์ขอรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยากให้สกินแคร์เนี่ยเขาซึมเข้าสู่ผิวได้ดีก่อน และหลังจากนั้นเราค่อยไปลงรองพื้นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลงรองพื้นด้วยฟองน้ำเหมือนเดิมนะคะ พอหน้าชุ่มชื้นอะรองพื้นก็เกลี่ยง่ายมากขึ้นนะคะ เมย์ลงรองพื้นเสร็จแล้ว2ข้างนะคะ เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าฝั่งนี้ที่เราทาครีมบำรุงสกินแคร์เข้าไปทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความฉ่ำน้ำแล้วก็อมน้ำมากขึ้น พอใช้รองพื้นตัวนี้ไปแล้วเนี่ยผิวก็เลยฉ่ำมากค่ะ ก็สามารถคิดได้2แบบนะคะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ผิวแห้งหรือมีความขาดน้ำอยู่ ใช้รองพื้นตัวนี้ไปโดยที่ไม่ได้ทาสกินแคร์ครีมบำรุงก่อนหน้า รองพื้นตัวนี้ก็จะให้เนื้อแบบ matte แล้วก็ไม่ได้ดูฉ่ำแต่อย่างใดทั้งสิ้นค่ะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนที่มีใบหน้าที่ผิวฉ่ำผิวสุขภาพดีมากอยู่แล้ว หรือทาสกินแคร์ครีมบำรุงเข้าไปนะคะ หลังจากลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยผิวที่ได้ก็จะมีความฉ่ำสวยแบบนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะไม่ทาคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็แต่งหน้าตามปกติ เดี๋ยวจะเอาแป้งให้ดูว่าฝั่งนี้ที่ทาแป้งเนี่ยจะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ จะได้เพื่อนๆดูไว้เนาะว่าอ๋อวันนี้เมย์ใช้แป้งลักษณะนี้เมย์ขอลงใต้ตาเพิ่มทั้งสองข้างนะคะสำหรับแป้งที่เมย์จะมาใช้ในวันนี้นะคะ ลงฝั่งนี้นะคะที่เราทาสกินแคร์ไว้ นั่นก็คือแป้งของ Tree รุ่น Ultimate นะคะ Loose Powder แบบ matte โดยใช้พัฟของเขาเลยนะคะ แป้งตัวนี้เท่าที่เมย์ใช้มาเป็นกระปุกที่ 2 เป็นแป้งที่ค่อนข้างคุมมันได้ดีนะคะ หน้าสองข้าง matte เหมือนกันแล้ว ก่อนที่เมย์จะไปแต่งหน้าทั้งหมดในวันนี้แล้วก็เริ่มงานทดสอบทั้งวันให้ดูกันเนี่ย จะให้ดูรองพื้นที่เราป้ายไว้ตั้งแต่แรกป้ายไว้เอียงหน่อย <laughs> นี่คือเบอร์ 02 ที่เราทาไว้ตั้งแต่แรก เบอร์ 03 ที่เราทาไว้ตั้งแต่แรก เดี๋ยวเราเอา JOVINA เบอร์ 02 มาใช้นะคะ มาดูกันว่าสีเขา drop ไปหรือเปล่า อันนี้ 03 นะคะ ชัดเจนนะคะว่าสีของ JOVINA รองพื้นตัวนี้เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ เขาจะมีการ drop เล็กน้อยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้แป้งทับเนี่ย ก็จะสามารถหยุดความ drop ของสีรองพื้นได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะไม่มากแต่ก็ยังพอช่วยได้นะคะ ก็เนี่ยแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเลย พิจารณากันได้เลยนะคะว่าเขา drop ประมาณไหนเนาะต่อไปนะคะเมย์จะใช้กระดาษซับมันยี่ห้อนี้เนาะเป็นแผ่นสีฟ้าๆแบบนี้ค่ะ ในการลองหยดรองพื้น JOVINA ทิ้งไว้ทั้งวันเลย แล้วมาดูกันว่าน้ำมันจะออกมามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับฝั่งนี้เมย์ไม่ได้ลงแป้งทับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระดาษทิชชู่ ถ้าเกิดซับไปแล้วรองพื้นจะมีการหลุดออกมาหรือเปล่านะคะ อันนี้เซตไปนานมากแล้วประมาณแบบ10 กว่านาทีแล้วนะคะ ไม่มีจริงๆทุกคนไม่มีเลยแบบไม่มีอะค่ะ ไม่มีเลยสักนิดเดียวนี่เมย์ไม่ได้ใช้แป้งนะ ไม่มีเลยไม่มีจริงๆนะคะแสดงว่ารองพื้น JOVINA ตัวนี้นะคะถ้าเกิดเราลงเสร็จแล้วรอให้รองพื้นเขาเซ็ตตัวนิดนึงเนี่ยพอกระดาษทิชชู่ไปซับก็จะไม่ทำให้รองพื้นติดออกมานะคะแต่ว่ากรณีที่เราใส่แมสเนี่ยอันนี้จะไม่เหมือนกันเนื่องจากแมสพอเราใส่มันจะมีการขยับมีการถูค่ะเมย์มั่นใจว่าจะต้องติดออกมาแน่นอนนะคะซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างปกติค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งวันเนื่องจากวันนี้เดี๋ยวเมย์จะต้องออกไปข้างนอกเสื้อถ้ามองดีๆมันคือชุดออกกำลังกายวันนี้เมย์มีจะต้องไปออกกำลังกายตามคลาสที่ลงไว้นะคะนั่นแหละก็มาแต่งหน้าให้เสร็จก่อนละกันนะคะเมย์แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้เป็นเวลา 10:20 น.นะคะจริงๆเมย์แต่งหน้าเสร็จแล้วมาสักพักหนึ่งเมย์ขอนับเวลาว่าเมย์เริ่มทารองพื้นเสร็จทั้งหน้าสองข้างนี้อยู่ที่ 9:30 นนะคะฉะนั้นแล้วเราจะเริ่มนับตั้งแต่ 9:30 นเป็นต้นไปค่ะมาดูกันว่าเราจะทดสอบอะไรบ้างแล้วก็ทั้งวันเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างณตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่เมย์อยู่ในห้องแอร์ซึ่งแอร์ไม่ได้เย็นมากนะคะมีแสงแดดลอดเข้ามาตามปกตินะคะแล้วก็ไปดูทั้งวันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกคนนี่คือรองพื้น JOVINA ที่เราหยดไว้นะคะ เกือบชั่วโมงแล้วแหละ น้ำมันออกมาประมาณนี้นะ
ตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นนะคะผ่านไป2ชั่วโมงปะก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะคะตอนนี้เมย์กำลังตัดต่ออยู่นะคะก็คือตัดต่อคลิปนี้เนี่ยแหละทุกคนคือเราละเอียดมากมันก็เลยแบบอาจจะยาวนิดนึงนะทุกคนแต่เราก็พยายามจะเกลี่ยให้มันพอจะโอเคที่สุดแล้วก็เตรียมไปเล่นพิลาทิสไปออกกำลังกายกันนะคะตอนนี้ก็คือเที่ยงครึ่งแล้วนะคะเมย์รู้สึกว่าผิวก็ไม่ได้แตกต่างมากจากตอนแรกนะคะมีแค่ฝั่งนี้ฝั่งที่เราไม่ได้ลงสกินแคร์แล้วก็ไม่ลงแป้งทับไว้เริ่มมีความวาวเกิดขึ้นนะคะตรงช่วงข้างจมูกจะเยอะหน่อยเนาะก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเมย์ไปออกกำลังกายก่อนนะทุกคน นี้เมย์เล่นพิลาทิสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนหน้ายังสวยมากคือตอนแรกอะเมย์บอกทุกคนไว้ใช่ไหมว่าเมย์เล่นพิลาทิสแล้วมันไม่ค่อยมีเหงื่อ แต่ผลปรากฏว่าวันนี้เหงื่อเยอะมากกว่าปกติมากเลยทุกคนสรุปก็คือเหงื่อออกแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนเดี๋ยวจะใส่แมสและทีนี้แหละก็จะได้เห็นกันเนาะแต่ว่าแมสเมย์ค่ะมันไม่ใช่แมสหน้ากากอนามัยใช่ไหมมันเป็นหน้ากากผ้าซึ่งมันซักรอยเครื่องสำอางอันเดิมไม่ออกฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวจะให้ดูแมสก่อนใส่มันจะเลอะประมาณนี้นะซึ่งเมย์ก็จะจำไว้เหมือนกันว่ามันเลอะค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน
อันนี้ไปซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยมา ถอดหน้ากากกัน เยอะกว่าเดิมนะ บ่าย 2:30 ตอนนี้5 ชั่วโมงแล้วนะทุกคน หน้าสวยมาก อันนี้ทางเรารู้สึกว่า มันโอเคมากเลยกับ5 ชั่วโมงนะตอนนี้ที่เรายังไม่ได้เจอแดดอะไรมากคือเมย์เจอแดดแบบลำไรลำไรนิดหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายก็อยู่ในห้องแอร์อีกถึงแม้ว่าวันนี้จะแอบร้อนก็ตาม อัปเดตอันนี้เป็นเวลาผ่านไปแล้วอยู่ที่ประมาณ5 ชั่วโมงเศษๆนะคะความมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ตอนนี้กำลังจะกินชาบูนะคะทุกคนหม้ออยู่ข้างหน้าเราเลย เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรองพื้นจาก JOVINA ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ 6 โมงเย็นนั่นเองค่ะทุกคนเมย์ทำการทดสอบรองพื้น JOVINA ตัวนี้ไปทั้งหมด 8 ชั่วโมงครึ่งนะคะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้เรามาเริ่มดูทีละจุดซูมผิวแบบชัดๆกันเลยดีกว่าค่ะมาเริ่มดูผิวทีละข้างกันเลยดีกว่านะคะสำหรับฝั่งนี้ค่ะคือฝั่งที่เมย์ไม่ได้ใช้สกินแคร์ครีมบำรุงใดๆทั้งสิ้นไม่ได้ลงแป้งทับนะคะส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่เมย์ใช้สกินแคร์และลงแป้งทับหน้ามีความต่างกันด้วยตาก็สามารถมองเห็นได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะว่าฝั่งที่เราไม่ได้ใช้แป้งทับไม่ได้ลงสกินแคร์ครีมบำรุงอะไรเลยเนี่ยมีความมันออกมาค่อนข้างเยอะกว่าฝั่งที่เราลงแป้งไว้นะคะแต่ว่าโดยรวมมองไกลๆคร่าวๆเนี่ยผิวทั้งสองฝั่งดูแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยแล้วก็ยังดูสวยขึ้นกล้องแบบมากถึงมากที่สุดอยู่เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูฝั่งนี้กันก่อนเนาะฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งแล้วก็ไม่ลงสกินแคร์ค่ะเมย์พยายามอยากให้เห็นตรงคางมากเลยคางครึ่งหนึ่งตรงนี้ค่ะเป็นคราบส่วนคางอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้ไม่เป็นคราบซึ่งชัดเจนมากว่าควรจะต้องใช้แป้งทับเพราะว่าการมีคราบตรงนี้ค่ะเป็นคราบที่ค่อนข้างน้อยมากน้อยจนกระทั่งที่ว่าถ้าไม่มามองใกล้ๆจ้องชัดๆก็คงจะไม่เห็นเท่าไหร่นะคะส่วนข้างจมูกก็มีความมันแล้วก็หลุดออกไปบ้างเนื่องจากเราก็มีการเช็ดบ้างมือไปถูบ้างเนื่องจากเมย์กินสุกี้ชาบูอะไรพวกนี้แล้วมันเผ็ดมากน้ำจิ้มมันเผ็ดแบบเผ็ดสุดๆขอบปากก็จะมีเลอะหายรองพื้นหลุดไปบ้างนะคะหน้าผากก็จะเป็นประมาณนี้เรามาเริ่มดูอีกฝั่งเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้เมย์ลงสกินแคร์แล้วก็ใช้แป้งทับค่ะมีความมันออกมาน้อยกว่าฝั่งเมื่อสักครู่นี้ที่เราไม่ได้ลงแป้งนะคะชัดเจนมากฝั่งนี้ไม่มีคราบเลยค่ะมีแค่ริ้วรอยของรอยแมสนิดหน่อยซึ่งถ้ามองเผินๆผ่านๆเร็วๆเนี่ยจะไม่เห็นรอยแมสเลยด้วยซ้ำนะคะส่วนข้างจมูกแอบเป็นคราบตกร่องจมูกนิดนึงค่ะในส่วนของหน้าผากก็จะเป็นประมาณนี้นะคะและนี่คือหน้าโดยรวมทั้งสองฝั่งที่เมย์ใช้รองพื้น JOVINA แตกต่างกันค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้กระดาษซับมัน ซับทีละข้างนะคะ แล้วมาดูความมันที่ออกมาจากใบหน้าของเรากันค่ะ กระดาษซับมันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มซับเลยเนาะ ฝั่งนี้ก่อนเนาะ นี่คือหน้าฝั่งที่เราไม่ได้ลงสกินแคร์แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งทับนะคะ ความมันประมาณนี้เนาะ ซึ่งเมย์เชื่อว่าถ้าเมย์ซับต่อก็น่าจะยังมีออกมาอีกเรื่อยๆ แต่พอซับไปแล้วทุกอย่างก็คือเซ็ตโอเค เดี๋ยวเรามาลองเช็ดฝั่งนี้กันบ้างที่เราใช้แป้งทับนะคะ และนี่นะคะก็คือกระดาษซับมันฝั่งที่เราใช้แป้งทับแล้วก็ทาสกินแคร์ลงไป จะเห็นได้ชัดเจนแบบมากๆนะคะว่าความมันนั้นต่างกันค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆ ทั้งสองฝั่งเมื่อใช้กระดาษซับมันซับไปแล้วเนี่ยหน้าก็ดูกริบเหมือนกับเราแต่งหน้ามาใหม่ๆเลยนะคะ เท่ากับว่ารองพื้นตัวนี้ค่ะ สามารถใช้ได้นานกว่านี้ไปอีกค่ะ แม้ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มสรุปทีละจุดกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับรองพื้น JOVINA อันนี้เขามีทั้งหมด 2 ขนาดค่ะ คือขนาดเล็กที่เมย์ซื้อมาขนาด 15 ml และขนาดใหญ่ 30 ml มีทั้งหมด 4 สี เรามาเริ่มสรุปทีละจุดกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับจุดแรกนะคะ นั่นก็คือรองพื้นตัวนี้บางเบาใช้ไปแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ทารองพื้นเลย ความรู้สึกของเมย์รู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ ขอย้ำว่าตอนที่ไม่ได้ทาแป้งทับนะคะ ใช้เฉพาะแค่รองพื้นอย่างเดียว ให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาบางเบาแบบบางเบามากๆ ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลย แห้งไม่ไวมากด้วยค่ะทำให้มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดที่2นะคะนั่นก็คือการปกปิดค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการปกปิดตรงนี้ไม่ได้ปกปิดได้ full coverage เพื่อนๆสามารถเห็นแล้วก็พิจารณาได้ด้วยตาของเพื่อนๆเองจากคลิปวิดีโอของเมย์เลยนะคะ เพราะว่าเมย์ก็มีรอยสิวที่แดง แล้วก็มีตัวสิวที่นูนขึ้นมาด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันปกปิดได้จริงๆค่ะ แต่ไม่ถึงขั้นว่า full coverage มองไม่เห็นรอยหายไปหมด ฉะนั้นแล้วรองพื้นตัวนี้จาก JOVINA รุ่นใหม่นี้ จึงเป็นรองพื้นที่เมย์ให้ระดับการปกปิดอยู่ที่ประมาณ medium หรือปกปิดได้กลางๆ จนถึงสูงถ้าเกิดเราทำการบิวเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ต่อมานะคะนั่นคือการซึมลงผิวได้ไวค่ะสำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่าเขาไวนะคะ แต่ไม่ได้ไวมากแล้วก็ไม่ได้แบบ matte แห้งไปเลยถึงขั้นที่ว่าลงไปปุ๊บจะเกลี่ยไม่ได้หรือติดเกาะผิวไปเลยทันทีจนเป็นดวงๆทำให้เกลี่ยยากไม่เป็นแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่ารองพื้นตัวนี้บางเบาแล้วเขาก็ยังเป็นเนื้อเหลวอยู่นะ เป็นเนื้อน้ำที่ยังไหลอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เกาะไวมากในเวลาแบบไม่กี่วินาที มันยังมีช่วงเวลาให้เราสามารถเกลี่ยได้ ในเรื่องคุมมันแล้วก็ไม่เป็นคราบทั้งวัน อยากจะแยกไว้เป็นแบบนี้ค่ะว่าการคุมมันนะคะในที่นี้ด้วยตัวของรองพื้นเองทำได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ดีเมย์อยากแนะนำว่าให้ใช้กับแป้งฝุ่นที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมความมันจะทำได้ดีกว่านะคะ อย่างเช่นที่เมย์ใช้แป้งทรีไป ตัวแป้งรุ่นนั้นน่ะเขามีการเคลมไว้ว่าสามารถควบคุมความมันได้ยาวนานประมาณ 8 ชั่วโมงหลังจาก 8 ชั่วโมงปุ๊บก็คือ มันเลย ซึ่งไม่ใช้ทุกครั้งก็เป็นแบบนั้นจริง ๆนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น 8 ชั่วโมงคือมันเลย แต่ก็นั่นแหละความแตกต่างมันชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบในที่นี้ก็เหมือนกันค่ะ ควรจะต้องเซตแป้งนะคะ เพราะว่าฝั่งที่เซตแป้งชัดเจนว่าไม่มีคราบเลยสักจุดเดียว รองพื้นก็ไม่มีหลุดออกมาเลย แต่ฝั่งที่เราไม่ได้เซตแป้งค่ะ แอบมีคราบตรงคางนิดหนึ่งแต่ว่ารองพื้นติดทนจริงค่ะ ไม่หลุดลอกระหว่างวันแม้กระทั่ง ใช้กระดาษทิชชู่ซับไป ตอนที่ทารองพื้นลงไปเสร็จใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งแมสหน้ากากอนามัย ถูไปก็ยังมีรองพื้นติดอยู่ที่หน้าของเราเหมือนเดิมค่ะ แต่เรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนั่นก็คือรองพื้น JOVINA ตัวนี้จากการทดสอบในวันนี้ค่ะ สี drop ลงจริงค่ะ แต่ว่าไม่ได้ drop จนทำให้หน้าของเราหมองดูเหมือนของเข้า แล้วก็ใช้แล้วไม่ผ่องไม่สวย แต่สำหรับความรู้สึกที่ชอบมากๆในรองพื้นตัวนี้ อยากจะบอกเลยว่าชอบชอบเลยคือรองพื้นตัวนี้เล่นกับแสงได้ดีแบบมาก จนตอนแรกเมย์เองไม่เชื่อสายตาเลยนะว่าเฮ้ยทำไมในกล้องมันดูสวยกว่าตัวจริงอะพูดกันจริงๆนะ ตัวจริงมันผิวไม่สวยเท่ากับในกล้องอะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง ซึ่งหลังกล้องเราก็มีคนอยู่ก็คิดเห็นเดียวกัน เอ๊ะใจเหมือนกันเลยด้วย จนถึงตอนนี้ในกล้องก็ยังสวยกว่าตัวจริงอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวจริงก็ไม่ได้แย่นะทุกคน คือมันสวยไม่เท่าในกล้องแค่นั้นเอง ในเรื่องของเฉดสีที่ drop ไปเมย์รู้สึกว่าการใช้แป้งฝุ่นทับเข้าไปค่ะ มันก็จะช่วยลดเรื่องของสี drop ลงไปได้ด้วยนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดนั่นก็คือเรื่องของ undertone สีค่ะ รองพื้น JOVINA รุ่นนี้โทนเหลืองมาก เหลืองแบบเหลืองเลยสำหรับเมย์ใช้แล้วดีค่ะ เพราะว่าเมย์ตัวเหลืองมาก แล้วหน้ากับคอของเมย์ตัวของเมย์เป็น undertone เหลืองเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นแล้วการใช้รองพื้น JOVINA จึงเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่มี undertone ไปทาง natural หรือชมพูหรือไม่ได้เหลืองอ๋อยอะทุกคน อันนี้อาจจะต้องคิดหนักนิดนึงนะคะ เนื่องจากรองพื้นของเขาค่อนข้างเหลืองมากจริงๆ และขอสรุปโดยรวมส่วนตัวรู้สึกว่ารอดค่ะ ใช้ได้ดี และที่สำคัญเมย์รู้สึกว่าเหมาะมากกับการใช้ถ่ายรูป ใช้ถ่ายวิดีโอ ใช้ถ่ายงานออกตรงสตูอะไรต่างๆ เจอทรงเจอแสงเขาสวยจริงๆ เป็นสิ่งที่เราประทับใจจริงๆ แต่เรื่องสี drop ก็อย่างที่บอกวิธีการแก้อย่าลืมใช้แป้งทับ มันจะช่วยลดเรื่องสีรองพื้น drop ไปได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่ช่วยอะไรเลย และนี่นะคะก็คือรีวิวรองพื้น JOVINA ของเมย์ในวันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลากหลายคน หลากหลายประเภทที่มีการใช้รองพื้นที่แตกต่างกันนะคะ และเพื่อนๆคนไหนเคยใช้กันบ้างแล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้าง คิดเห็นเหมือนกับเมย์แค่ไหน หรือแตกต่างกับเมย์อย่างไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้กันค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ทุกคนเรารีบไปตัดก่อนนะ เพราะเนี่ยที่ทุกคนกำลังได้ดู เราถ่ายวันนี้เราตัดวันนี้เลยจ้า